สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอยู่กับช่อง NARUTO CLUB นะครับ วันนี้เราก็จะมารู้จักกับเท็นเท็นกันนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงกันนะครับ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ ไปกันเลย เท็นเท็น ซึ่งมาจากภาษาจีนที่ชื่อว่าเทียนเทียน ที่แปลว่าสวงสวรรค์หรือแผ่นฟ้า นั่นเองครับ ซึ่งไปพ้องกับคำว่าเทนภาษาญี่ปุ่นหมายถึงสวรรค์หรือท้องฟ้า พอดีเลยครับ และก็สามารถหมายถึงการกระจัดกระจายด้วยนะสิ และที่สำคัญชื่อของเธอเขียนด้วยภาษาอังกฤษเทนเทนเท่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่เอาไปเขียนผิดกันว่าเทนเทน หรือคำว่าเทนเทน หรือคำว่าเทนลบเทนบาง แต่ไม่ว่าจะเขียนแบบไหน ผมก็อ่านว่าเทนเทนเหมือนกันทุกตัวน่ะ แต่ถ้าทางบริษัทเขาต้องเขียนเทนเทนเท่านั้น ก็ตามใจเขาละครับ ซับวินเตอร์เรื่องนารูโตะบางแห่งจะแปลเปลี่ยนชื่อเธอจากเทนเทนเป็นอามะ จากชื่ออามะเป็นคาดาริ ที่แปลว่าลงมาจากสวงสวรรค์ Rising from Heaven ทำให้เป็นสาเหตุให้แฟนๆบางส่วนเหมารวมเข้าใจผิดอามะเป็นนามสกุลของเธอไป เทนเทน ในเรื่องจะถูกวางตัวเป็นหนึ่งนินจานี่นินจาหญิงของโคโนฮะคือคุณมาซาชิคิชิมาโตะผู้เขียนชาวญี่ปุ่นตั้งใจให้เธอ มีนินจาเด็กหญิงที่เด่นๆในเรื่องสี่คน นั่นก็คือเทนเทน ซากุระ อินาตะ และอิโนะนั่นเอง โดยที่เทนเทนจะอยู่ในสังกัดของทีมคูไก และมีเพื่อนในกลุ่มสามคน ฮิวงะ เนจิ และตัวเธอเอง ซึ่งเธอก็รู้สึกภูมิใจที่ได้อยู่ทีมที่แข็งแกร่งแบบนี้เหมือนกัน เทนเทนจะถนัดซัดอาวุธและคาถา สอง มังกรผงาด Twin Rising Dragon ซึ่งจะเป็นการใช้คัมภีร์สองม้วนที่เก็บอาวุธลับออกมาพัดม้วนเป็นเกลียวยาว คล้ายมังกรด้วยสองตัว และเหล่าอาวุธจะออกพุ่งมา โจมตีคู่ต่อสู้ ซึ่งตอนนั้นคู่ต่อสู้ของเธอก็คือเทมาริ แต่คาถานี้จะมีเฉพาะในแอนิเมชันนะครับ ถ้าในหนังสือไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหม ถ้าสนุกก็ติดตามผลงานผมต่อไปนะครับ ผมทำด้วยใจ ซึ่งถึงอาจจะสั้นๆไปหน่อยก็คงไม่ว่ากันนะครับ ก็ไปก่อนแล้วกันเนาะ เขาไม่ค่อยมีบทบาทด้วยแหละ <coughs> บ๊ายบาย อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ วิดีโอเราจบแล้วนะ ถ้าชอบให้กดไลค์ ถ้าแคร์ให้กดแชร์ แต่ถ้ายังรักวิดีโอเราให้กด Subscribe นะครับ ถ้ามีข้อบกพร่องเกี่ยวกับอะไรสามารถคอมเมนต์มาให้เราได้นะครับผม ไปก่อนนะ